คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม ช้างน้อยแสนฉลาดนะคะแสนซนนะคะ ก็มี 2-3 ตัวนะคะในโขลงนี้กระจิตริดน้อย นะคะ นี่มาแล้วค่ะนี่หัวดันพี่จนเซนะนั่นพี่ก็เลย เตะซะเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาอีกทีหนึ่งโอ้ย เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมเอาดันพี่จนโอ้ หัวขมำไปข้างหน้าแล้วโอ้ยเอาคืนเอาคืนพี่ไล่เลยเอา ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว พี่ตัวโตก็ต้องไปตามกลับมานะมากลับเข้าโค้งนะกลับเข้าโค้ง ต้องไปตามกลับมานะคะ แล้วก็ข้ามที่กันนะคะนั่นดันเขาอีกแล้วนั่นโอ้ย ซนจริงๆเลยตัวเล็กนี่ ดันข้างหลังเขา จนพี่ต้องข้ามที่กั้นไป อ้าวแม่พังทำอะไรนั่น ไปแล้ว ไม่มีใครให้แกล้งแล้วไปโน่นแล้วไปข้างหลังแล้วหาที่ข้าม พี่ๆจะข้ามกันไปทำไม ที่กั้นก็แค่นี้เอง นั่นข้ามไปละ พี่ๆแม่ๆข้ามไปหมดละเอา ช้างน้อยก็เดินไปดูนะ ที่กั้นแค่นี้เอง ข้ามกันไปได้ เดินมาก็ได้เนาะ ไม่เห็นต้องข้ามให้ ปวดแข้งปวดขาเลย ก็เดินอ้อมมา ฉลาดจริงๆเลย อนาคตตัวตึงแห่งเขาใหญ่นะคะ ตัวน้อยตัวนี้